เป็นโรคประจำตัวคือไทรอยด์ค่ะ อาการคือคอมันจะใหญ่ๆ แล้วก็จะเหนื่อยง่าย และเราก็จะมีภูมิแพ้แฝงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเดินหรือขึ้นบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเหนื่อยง่ายกว่าคนอื่น ก็คือรักษามาตลอดอะค่ะ คุณพ่อเนี่ยเป็นมะเร็งที่ปอดด้วยการสูบบุหรี่เกือบเสียชีวิตไป ได้กินสนิตินตัวหนึ่งแล้วคุณพ่อรู้สึกอาการคุณพ่อดีขึ้นจากที่นอนประมาณ2 ปีอะค่ะ คราวนี้ก็ลุกมาทำงานได้แล้วก็อาการแข็งแรงขึ้น คือแต่ก่อนหนูเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าเฮ้ยจะมีเหรอโรคที่แบบ รักษาหาย พ่อก็เลยแนะนำสนิตินให้หนูกิน ก็ได้กินรับประทานสีน้ำตาลมาตลอด จนปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องไปหาหมอ แล้วก็อาการดีขึ้น สำหรับโซนิตินนะคะ หนูคิดว่ามันเป็นแพทย์ทางเลือกสำหรับคนที่แบบว่ารักษาสุขภาพและดูแลตัวเอง ต่อให้เราเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเราก็สามารถที่จะกินป้องกันสนิตินก็สามารถทำให้หนูมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น ครอบครัวหนูกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็สุขภาพครอบครัวหนูดีขึ้นค่ะ